เอางี้ดีกว่า เรามีนักเรียนหนึ่งคน แทนเป็นตัวของ player แบบเกมก็แล้วกัน เราเอา 3 ข้อมาตรฐานการศึกษาใส่ลงไป เราจะได้ 1. เป็นผู้เรียนรู้ 2. เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม 3. เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เอาแน่ๆเลยนะ สิ่งที่เราจะได้มา อันดับแรกก็คือผู้เรียนของเราจะมี skill หรือการเรียนรู้ในด้านต่างๆ ที่ตัว player ของเรานั้นนำไปใช้ ถ้ายกตัวอย่างนะ ถ้าผู้เรียนสนใจในการเล่นเกม ก็จะเกิด skill play ในเกมนั้นๆ แล้วตัว player ก็จะพัฒนา skill ตัวนั้นขึ้นไปเรื่อยๆ จนทำให้เกิดรูปแบบที่ 2 เข้ามา นั่นก็คือ เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม เมื่อตัว player เกิดการเรียนรู้ก็สามารถรังสรรค์สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้ เช่น เกิดเทคนิคต่างๆ หรือจะให้ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันก็คงเป็นเรื่องของ IoT โดย Internet of Things ก็คือในยุคที่ทุกๆ สิ่งมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและไม่หยุดยั้ง Internet of Things หรือ IoT คือสิ่งสำคัญที่เข้ามามีบทบาททั้งในด้านการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือในการทำงาน ก็ตามชื่อ IoT นั่นก็เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญและน่าสนใจมาก ๆ เพราะเป็นการเชื่อมทุกสิ่งเข้าด้วยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมด ทั้งในส่วนของโทรศัพท์ เครื่องคอมพิวเตอร์ นาฬิกา หลอดไฟ รถยนต์ ไปจนถึงการรับส่งข้อความผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และส่งข้อมูลไปยังระบบคลาวด์หรือแม้กระทั่งการควบคุมระบบ หรือแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์นั่นเอง และประโยชน์ในการใช้งาน IoT คือการที่เราสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการรับส่งข้อมูลในรูปแบบดิจิตอลตลอดเวลาและสามารถทำงานได้อย่างทันที อีกทั้งยังช่วยให้ลดภาระงานของบุคลากรรวมไปถึงการเข้าไปตรวจสอบ ในจุดที่อาจตกหล่นทั้งนี้เพื่อช่วยลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกด้วย นอกจากนี้แล้วสิ่งที่สำคัญในการทำงานร่วมกับ Internet of Things ก็คือการจัดการข้อมูลและวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ได้อย่างทันท่วงทีและในรูปแบบ Real Time ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือการจัดการข้อมูลระดับย่อย การเชื่อมต่อระบบอุปกรณ์ต่างๆ ด้วย AI หลังจากนั้นเราสามารถใช้ IoT หรือ Internet of Things เข้ามาใช้ในการทำงานเราได้ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา เพื่อใช้ในสื่อต่างๆ เพื่อใช้ในด้านต่างๆ แม้กระทั่งด้านการศึกษาเรายังสามารถใช้ IoT เข้ามาประยุกต์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เช่น เครื่องสแกนใบหน้าเช็คชื่อเข้าเรียน โดยเมื่อนักเรียนหลบเรียนก็จะแจ้งเตือนไปทางครูเลยทีเดียว และก็ในยุคที่เชื้อโควิดได้มาทำลายการศึกษาของเรา เราก็สร้างเครื่องตรวจจับอุณหภูมิ ถ้าเกินค่าที่เราตั้งค่าไว้ หรือเกินค่ามาตรฐานไม่ให้เข้าเรียนในคลาสนั้น เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน แต่ยังสามารถเรียนออนไลน์ได้อยู่นะ ส่วนเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งนั่นก็คือ ถ้าให้พูดในภาษาเกมก็คงเป็น Pro Player หรือผู้เล่นระดับชำนาญ หรือผู้เรียนระดับต้นๆที่มีทั้งความรู้และความคิดสร้างสรรค์ หรือแนวคิดใหม่ๆ สามารถนำมาพัฒนานวัตกรรมแบบใหม่เข้ามาประยุกต์ใช้ในการกระทำต่างๆ ได้ ทั้งการแก้ไขปัญหาในรูปแบบต่างๆทำให้สามารถเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายบรื๋อ และสุดท้ายนี้ก็คงจะฝากบทความหรือบทพูดเท่ๆไว้สักคำหนึ่งก็แล้วกัน นั่นก็คือ พวกเราจะจัดการศึกษาที่ครอบคลุม และจะไม่ปล่อยปละละเลยหรือทิ้งใครไว้ข้างหลังเด็ดขาด ณ ตรงนี้ก็ขอฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย